สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูแซ่บๆอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำลาบไก่ย่างไทสันค่ะ อ่า วันนี้พี่กาญจน์ใช้ไก่ย่างไทสันมาทำลาบ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ พี่กาญจน์ขอคั่วข้าวคั่วก่อนเลยค่ะ เอาข้าวสารมานะคะ แล้วก็คั่วให้เหลือง พอเหลืองได้ที่เราก็ยกเอาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ครกตำค่ะ จะเหลืองๆแบบนี้นะ หรือว่ามันวันนี้มันจะเกรียมไปหน่อยเนี่ย ตำเลยค่ะ เราพอเราตำข้าวคั่วแหลกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะใส่ถ้วยมาสักสองช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบบางส่วนพี่กาญจน์ก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของ ในการรับชมคลิปของเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีนะคะไก่ย่างค่ะ วันนี้พี่กาญจน์เอ่อจะใช้ไก่ย่างเนื้อนุ่มตาไทสันนะคะ อ่า ห่อนี้ก็จะประมาณสี่ร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์จะเอาลงทอด อ่า แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีหม้ออบลมร้อนก็ใช้ได้นะคะ อ่า แล้วก็จะใส่นะคะพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูแห้งหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดงนะคะ ห้าหกหัว อ่า เราก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ข้าวคั่วนะคะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะค่ะ อ่า ที่พี่กาญจน์ตำเมื่อครู่นะคะ อ่า ผักชีค่ะ ผักชีสองต้นกับขึ้นฉ่ายหนึ่งต้นนะคะ ตามด้วยต้นหอมสองต้นค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้เป็นใบสะระแหน่นะคะ อ่า ก็จะสักประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ใบนะคะ วัน แต่ว่าวันนี้พี่กาญจน์เด็ดจากต้นค่ะ ต่อมาค่ะ น้ำปลานะคะ อ่า น้ำปลาพี่กาญจน์จะใช้เป็นสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวห้าช้อนโต๊ะค่ะ เราจะตัดด้วยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อ่า น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รสชาตินี้จะแซ่บแบบกลมกล่อมจี๊ดจ๊าด ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการทอดไก่ย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีหม้ออบลมร้อนจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ เพราะว่าไก่ย่างเนี่ยคือเขาสุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราให้เขาสุกอีกหนึ่งรอบ แต่วันนี้พี่กันก็จะใช้เป็นทอดแทนค่ะ เอาพอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็เอาไก่ย่างลงทอดสักครู่หนึ่งนะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่ทอดจะใช้เป็นอบ เอ่อ เตาอบไมโครเวฟก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เลย พี่การก็จะทอดแบบว่าให้ ให้เหลืองกรอบสักนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ตักให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ พอสะเด็ดน้ำมันแล้วก็คลายร้อนเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการยำได้เลยค่ะ เอาน้ำตาลใส่ชาม น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวสดค่ะ จะแบ่งใส่ก่อนก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็เอาทัพพีนะคะ หรือช้อนก็ได้ค่ะ อ่า แล้วแต่สะดวกเลย คนให้น้ำตาลเขาละลาย เราจะต้องทำน้ำยำก่อน พอคนละลายได้ที่นะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะลองชิมดูก่อนก็ได้นะคะ เอารสที่เราชอบแล้วเราก็ใส่พริกขี้หนู ป่นของเราลงไป แต่วันนี้พี่การใช้เป็นพริกขี้หนูคั่วแล้วก็ตำด้วยครกนะคะ ก็จะแหลกบ้างไม่แหลกบ้างนะ แล้วเราก็ชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ ถ้าเผ็ดน้อยไปนะ เราก็เติมได้ค่ะ ชอบเผ็ดเราก็ใส่พริกป่นเพิ่มลงไป คนพอละลายได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเอ่อไก่ย่าง ตาไทสันของเรานะคะ ลง คั่วให้น้ำจิ้มเขาเข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้ เราให้น้ำตาลทรายละลายก่อน อ่า แล้วเราก็ใส่ไก่ไทสันลงไปเลยค่ะ เอาทัพพีนะคะ หรือช้อนก็ได้ค่ะ ภาชนะอะไรก็แล้วแต่ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมแดงซอยของเราลงไปค่ะ อื้อหือ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ กลิ่นหอมๆแซ่บๆ ใส่เลยค่ะ อ่า ต้นหอมซอย ตามด้วยนะคะ ผักชีซอยค่ะ แต่วันนี้พี่การใช้เป็นผักชีขึ้นช่ายหนึ่งต้นด้วยนะคะ จะได้หอมๆ เพราะว่าพอดีวันนี้พี่การไม่มีผักชีฝรั่ง แล้วก็ตามด้วยใบสะระแหน่นะคะ สุดท้ายเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ อ่า เราจัดการนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อื้อหือ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมชวนหิวก็มาแล้วค่ะ ว้าว น่าทานสุดๆ เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเตรียมเครื่องปรุงพร้อมนะคะ อุปกรณ์พร้อม ยำไม่ถึงสองนาที รับรองว่าทานได้เลยค่ะ แซ่บๆนะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบไก่ย่างไทสันของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ